เสื้อสื้อเจนยังไ่อพี่พี่ดาวเสื้อจอยใส่ไงป่อยเลไม่ิดเยโอเคด้รนหน้าหนูะแต่งงานแล้วอยากให้เขาพึงน้าอยู่แล้วอนนี้ค่ะอันเ่อก็อให้นะขอเปนเบีีพี่แพนผู้อาสาถูกแม่งนะกะแฮปปี้นะ